ป๊าด บ่เคยเห็นพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย มาลักเกิดกลางปี โอ้ กลางปีเพราะว่า ปลายปี นี่ เห็ดปวกไก่น้อยเลยจ้ะ ป๊าด กำลังขึ้น ดอกน้อยๆอยู่จ้ะ นี่ กำลังโผล่กะหลาย อ้าว ถืกฝนเนาะ นี่ มันจุ่มเป็นซุ่มอยู่ ป๊าด นี่แห้งหลาย พี่น้อง เพิ่นเกิดบริเวณเก่าเด้จ้ะ แต่ตอนต้นปีเพิ่นก็ออกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะ บ่หลายคือกัน แต่ก็ถือว่า เกิด เอ้า หมาก็ไปเหยียบ กำลังโผล่ เยอะแยะเลยจ้ะนี่ เห็ดปวกไก่น้อย นี่ ความผูความผู ดอกน้อยๆ บ่เกินบ่ายดอกจะบาน ออกเป็นแถวอยู่ เป็นทางดอกน้อยดอกสั้นเนาะ ดูสิคะ อืม แถวเป็นจุ่มเป็นซุ่ม อู้ เกิดอยู่เทิง ซุ่มไม้พุ่น ตลาดอยู่จ้ะ พุ่นอีก แนมบ่เห็นดอกเป็นดอกน้อย เป็นนี่ก็มีจ้ะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เห็ดปวก ไก่น้อย ดอกน้อยๆ ความโผล่เฮาบ่เห็น อื้อ เพิ่นบานแล้วเด้อ บานแต่บ้านนี่ล่ะ ยามแลงเนาะ เห็ดปวกไก่น้อยเนี่ยจ้ะ นี่ โพดโพ โพดโพเนาะหล่อน เก็บบ่ได้เลยจ้ะ ดอกเพิ่นเป็นแนวนี้เนาะ นะ ย้ายไปอยู่พี่น้อง ดอกเล็กแล้วก็สั้นด้วย เพราะว่าอากาศเขาแห้ง อากาศเขาแห้ง มันก็จะได้แบบนี้ พี่น้อง แห้งคัก ใยแมงมุมก็มาเฮ็ดใส่นำพี่น้องเอ้ย โอ้ ขายาว ดอกน้อยแต่ว่าหันขายาวอยู่พี่น้อง นี่ ไปคือสิทนเก็บเนาะพุ่นน่ะ เป็นย้ายๆไปอยู่ เห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อย อืม อยากหยุม ซุ่มนี่พี่ อีกจ้ะ ออกยาวไปเลย ซุ่มหนึ่ง ซุ่มหนึ่งพี่น้อง อืม อืม อันเนี้ย อันเนี้ย เอาบ่ได้ละจ้ะ เป็นดอกเฒ่าดอกใหญ่แล้วเนาะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ ดูเมื่อวานนี้ตุ่มๆตอนนี้บานเป็นยังไงแล้ว